ายภาคหน้า
อืมใช่ครับ
พี PSR ครับพันห้าสามพันถ้าถ้าเจออาการนี้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์
อืม
เดี๋ยว
มันจะบอกเลย
เสียบเข้าไปแล้วนี่ปุ๊บนี่มันสิขึ้นจังซี่ unformatted disk บนบ่สามารถ format ได้ ไป format อ่าสมมติว่าเราไป
อืม
format นะครับเว็บอ่าเลื่อนลงมา ยู เอส บี format ปุ๊บ นี่ครับมันจะขึ้น มันไม่ผ่านวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ ถอดออกมา เอามาเข้าคอม คอมก็มีแต่หนังนั่นดอก คอมเพิ่นก็ได้
เออบันทึกไว้บันทึกไว้อย่าบอกเขาข้างไกลอย่าว่าบันทึกอะไร
เออ มันสิลืมบัดท้าผู้เจ้านี่สิเป็นคนลืม
ถ่ายถ่ายสอนเจ้าของนี่
เออทายทายบอกผู้เจ้าเนี่ยมันสิลืมมายามเขาถามหั่น
<laughs> มันสิลืม
อืม
ออกไปที่
นี่ ใส่โปรแกรม MiniTool Partition Wizard อันนี้ผมใส่เวอร์ชันสิบสาม เด้อพี่น้อง มันสิขึ้นมาตรงที่ให้เฮานี่ อันนี้เด้อเด้อดิสสองเด้อดิสสองเด้อนี่ มันลอย บ่ต้องคิดมากครับ delete แต่ว่างานสิเฮียบ่ได้ delete delete ไปแล้ว มันก็เฮียไป มันสิเป็น unlocal บ่มีหยังมันบอกว่า คลิกขวา create บัดนี้เฮาเปลี่ยนหม้องนี้ครับนี่เป็นนามสกุลแฟลชนี่ เอ๊บ อ่า โอเค
ใช่
apply เอ๊บ
น้องบอกบอก
ข้านอก
yes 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 เข้าไป
ข้านอก
นะ
เอาตัวนอกกิน
อ่าโอเค เฮาก็ถอดมาบัดนี้ถอดมาเสียบ ถอดเอามาเสียบได้นี่ ใส่แล้วรู้มันอยู่ใส่แล้วพอ อันนี้ของปลาดำนะครับคำจะอีแล้วตำนานมือแซกแบบงานเพิ่นหลายอยู่แถวพูนโพนแพงพุ่นนะงานงานหลาย ก็นั่นเอองานหลาย
เราหาจะแตกอีกแล้ว
ตำนานที่ยังมีลม
ตำนาน
ตำนาน
หายใจ
ตำนานผ่านมาแล้ว
ตำนานละเออเออเออว่าว่าว่า
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
เออเออเออ
โอ้ย
เดี๋ยวบักนัดบ้ามันก็จะบอกคำเก่าแล้วบักนัดก็ได้เออคนแพ้อีกแล้ว
เลื่อนไปครับเลื่อนไป ไปดูแล้วไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ปวด
ถือว่า save ได้แล้วนะครับ
โอ้ สายใหม่เบิดเลยซะเป็นไงต่อ
จบ สามารถก๊อปจังหวะก๊อปอะไรได้เลย
สายมัน
เป็นการจบวิธีครับขอบคุณมาก
มันเก่าเบิดเลย
สวัสดีครับ
ห้องไม่เลย
อืม